สบายดีพี่น้อง สบายดี เอฟ ซี สุขุสุขคนเด้อพี่น้องเอ้ยกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องวันนี้ป้าเพิ่นมาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย
มาเลยพี่น้อง
อืมหลังเขาเด้อ
อ้าวผู้นั้นนอนแล้วเนาะ
อะไรน้อยเรา
ป้าเพิ่นมาลิ้นน้ำพี่น้องเอ้ย กินข้าวกันยังแน่นี่
ปลากระป๋อง
ปิ้งปลา ปลาคัง
ปิ้งปลาเนาะปลาข้อตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
แล้วมี แต่ไม่มีปลาแดกมันพอไหม เนี่ย ปิ้งปลา
อืมบรรยากาศ
กาด
ลมเย็นๆพี่น้องอยู่ในนี้นะ บรรยากาศดี
นี่เรียกเขามาตอนเสริม
<laughs> บรรยากาศดีคักขนาดจังวะ
นี่คนคนนาแล้วไม่หลอกของถิกเลย
<laughs>
ไม่นอน
นอนรับแต่พี่น้อง
คือว่าแม่งรับแต่เข้า
อืมใครได้รับบ่แอบเนาะตะกี้เองให้แล้วเนาะ
นอนมันหนัง
อืม
หนังพี่บอกว่า เดี๋ยวไปเห็น
มีหยัง เห็นหยัง
ความมีลึก
หึ
เดี๋ยวหามันมันก็เห็นเลยว่ะ
ใส
ไม่ขี่แล้วเดี๋ยวหาเนี่ย
อิ่มไว้แท้ หึ
โอ้ยเฮ้ย
กบเจ้าใหม่เด้
ที่เบิ่งซื้อดอกว่ามันเป็นไง
กบแห้งหรือว่ายังบ่สุก หรือว่าสิกินกบดิบบ่
บอบ
อืมคือว่าเจ้าออกปากแล้วจังดอก <laughs> บ่หยอกกันลิ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
กินว่าเลย กินนะ อืม
ถึงเลย กินกว่าเจ้าก็ บ่อยากบ่
กูมันกินสดๆอยู่ครับ
อืม
สามารถกินเลย
คืนนี้ก็กินอยู่เอาแช่ตู้เย็นไว้กินตอนเช้า
ตัวละหมูไป
กินกับแจ่วแซ่บเนาะ
มันกินได้
ก้อยบ่ปานใด
ก็จะพักหอ มาเลย
หลายมื้อว่าสิไปกวาดอีก
อยากไปละ
ชะ ไก่ขึ้นเฮือนอยู่เบิดมื้อพี่น้องเอ้ย ชะ ฝนยังบ่ตกจักเทื่อเลย
มาบุ้มกันลงดาวจริง มาบุ้มกันลงดาวจริงคือ
ดูสะอาดสะอ้านดีพี่น้องบ้านนี้เป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ นี่ที่นอนบ่นั้นห้องนอนเก่าเนาะ ก็สะอาดอยู่เนาะพี่น้องติดกะโหลอย่างดีแต่ว่าวันนั้นก็อยากได้ห้องนอนส่วนตัวพี่น้อง บางทีแม่มายามกะ น้องมายามก็ยังว่าให้เพิ่นนอนมีบ่อนมีที่นอนเนาะเฮาก็มีห้องส่วนตัวต่างหากพี่น้อง เด้ อันนี้ก็ไว้เฮ็ดห้องรับแขกเนาะพี่น้อง <laughs> ห้องรับแขก ตั้งแต่ป้าเธอยังมาเนาะก็นอนนอนนี้พี่น้อง เพราะเฮาก็มีห้องส่วนตัวแล้ว ดูสะอาดสะอ้านดีพี่น้องบ้านนี้ นี่ก็สิเป็นสายไฟแหละ เจพี่น้องเบิ่งหน่อยหนึงเด้อพี่น้อง ห้องก็บ่อยากนั่นปานใดเนาะ <laughs> ก็สิอายๆพี่น้องนี่เนาะให้เบิ่งแต่ซ้ำนี่แหละพี่น้อง นี่พัดลมพี่น้อง
อยู่หัวมันอ่ะ
ใส่ ชะ ไก่ก็มักขึ้นเฮือนเนาะ ผู้ดีปิ้งเลยแหละซ้ำนี่
มันเต้เลย
กบพี่น้องกบตายก็เลยเฮ็ดแห้งเนาะสอนเพิ่นก็เลยเฮ็ดเฮ็ดแห้งไว้ หึ
ไป
กินบ่ต้มไก่นะ
วุ้นผิวมันหล่น
เราจะหามันอยู่
เดี๋ยวปะในคลิปเยอะสหารก็
ที่โปรดมันอยู่
ว่าสิเลี้ยงอยู่บ่
อืมมันจะเลี้ยงอยู่
เลี้ยงไก่พี่น้องเอ้ย
พอจะ ลูกมึง
บายดีพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งทั้งทางในพี่น้องหลังจากที่ บ่นั้นนั่น บ่ได้นอนหลายคืนเลยนะพี่น้องไปนอนไปนอนห้องใหม่เนาะ พี่น้องอนามัยเรียบร้อยเนาะ ปัดกวาดเรียบร้อยพี่น้อง ดูสะอาดสะอ้านดีพี่น้อง เด้ สะอาดอยู่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเก็บหมอนหน่วยนี้ก่อน สะอาดสะอ้านอยู่พี่น้องเอ้ย ว่าอนามัยเรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งห้องนั่นพี่น้อง ยังบ่ทันได้ ให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อเนาะ มื้อนี้บ่นั้นก็ ลงไปนั่นพี่น้อง ลงไปเฮ็ดวัดเนาะเพราะว่า เฮ็ดเวียกรวมอยู่วัดพี่น้อง วัดบ้านหนองแต้แต่ว่าเราบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเฮ็ดเวียกพี่น้อง ลงไปแต่เช้าพู้นแหละหาก็ขึ้นมาเนาะ กินข้าวเที่ยงอีกก็สิลงไปอีกพี่น้อง เฮ็ดวัดพี่น้องมื้อนี้ บ่นั้นก็ลงคลิปช้าหน่อยหนึงก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่นั้นก็ยังบ่ทันได้ลงคลิปจักคลิปเลย ช่วงนี้ก็เพิ่นก็อยากว่าประกาศล็อกดาวน์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มล็อกดาวน์ไปไสมาไสก็ยากยากแน่แหละเนาะ จักจั่งใดดอกพี่น้อง <laughs> โควิดก็ เข้ามาตลอดเนาะ บ่ว่าอยู่ทางใดก็ลำบากพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ ไปไสมาไสก็ยากพี่น้องเอ้ยช่วงนี้ แบบระมัดระวังพี่น้องเอ้ยระมัดระวังมากขึ้นเนาะ ระมัดระวังหลายขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้หน้าคือขาวแท้ ขาวนำกล้องเด้อพี่น้องบ่แม่นขาวในอื่นเนาะ หน้าขาวนำกล้องแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ทาครีมทาหยังดอกเนาะ ได้กล้องช่วยพี่น้องเอ้ย <laughs> มันก็เลยขาว เอ้าคือว่ายาแล้วเจ้า คือว่ายาตัวนึงแหละ
คันยาหุ่นเป็นแนวนี้
เออ <laughs> คือว่ายาแล้วจังดอก
คันยาจ่อยกว่านี้
เอาเขาต้องเทถ้วยน้ำชมกับปาก
เออ เทพื้นเนาะ
เทถ้วย
ให้มันเซิงกับนั่นเลยเนาะลวดนั่นเลยเนาะ และมีเงินอีกแหละ อ่างมันก็ยังเหยียบก็ยังยันตกเลย คันแม่นเอาปูนลวดอีกบาดนี้ก็สิบ่ย้านดอก
มันบ่แห้ง
ลวดใส่กันกับอันนี้เลยเอาขึ้นจัก
บ่ได้
เทหนาเติบหั้นนะ
ในเรื่องในคัน
อืม
โอ้ได้เห็นหอบแล้วหกทุบแล้วขอโทษ
อืม
มีมันเปื่อย
มันก็สะอาดอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาปูนมาลวดเนาะ บนดังไผ่พี่น้องเอ้ย
คันหัวก็สิง่ายเราไปมากกว่าของหน้าก็ของบ่เห็น
อืม มาวันนี้ก็เสียเวลา หลายเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เสียไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบ่าวนันในคลิปต่อไปเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ คำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ กราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้อง
ฉันก็ไปมากเอาเรื่องนั้นเอามากเอาไม่มันไม่เห็น
ไม่ถือสากันเนาะพี่น้องคำพูดคำจาใดบ่สุภาพก็ คอยฮักให้แพงกันเนาะพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ ช่องบ่าวนันนี่เด้อพี่น้องสนับสนุนช่องบ่าวนันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วเนาะที่บ่ข้ามโฆษณาแล้วก็ เบิ่งคลิปเฮาจนจบเนาะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องอยากสนับสนุนให้ บ่าวนันได้เนาะ เอฟ ซี ที่ฮักบ่าวนัน ขอบคุณหลายๆพี่น้องอยู่ดีมีแฮง